กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสายนะฮะ ก็มาเจอกันเหมือนเดิมครับนะ มีเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องราวที่บางทีก็ดูเหมือนสำคัญนะบางทีก็ไม่สำคัญ เอาแน่นอนไม่ได้นะครับฟังครับ <laughs> แล้วแต่นึกว่าจะอยากคุยอะไรประมาณนั้นนะก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเนี่ย สถาพรจะจัดอะไรก็แล้วแต่ว่าเนี่ย <laughs> จะกินอะไรแล้วแต่นะคำว่าแล้วแต่เนี่ยคุยยากนะครับผู้ฟังแล้วแต่ มันมีขายไหม นี่เธอจะกินอะไรแล้วแต่จะซื้อมาวะแล้วแต่ไม่มี <laughs> จะไปไหนแล้วแต่จะพาไปแล้วแต่มันอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> เนาะคำว่าแล้วแต่เนี่ยมันยากนะครับท่านผู้ฟังก็อ้าว คิดอะไรมากมายชีวิตเรา เนี่ยฮะชีวิตเรานี่ถ้ามัวแต่ ไปจริงจังกับมันมากมายก็เครียดนะครับไม่จริงใจเลยไม่จริงจังเลยก็ไม่ได้นะ มันก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับปุจฉาวิสัชนามีปัญหาก็ต้องแก้อย่างสถาพรเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ <laughs> กินมากหรือเปล่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งครับกินมากส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของงานนะครับงานที่มาใหม่ นะครับงานที่มาใหม่ จะต้อง คิดวางแผน พอตื่นเช้ามานะครับก็โอเคสบาย โอเคคิดเรียบร้อย นะฮะเราจะวางแผนทำยังไงที่ให้กำหนดระยะเวลาทำให้เสร็จ ทันกำหนด ก็จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะฮะจะยืดไม่ได้เลย ยืดไม่ได้เลย เพราะถ้ายืดเนี่ย มีแต่ เสียเวลาเนี่ยวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องเริ่มดำเนินการ ให้ได้นะครับผู้ฟังครับคือวันที่29เย็นต้องจบ เพราะฉะนั้นต้องมีเวลาวันนี้22น่าจะจำไม่ผิดนะ22 22นี่22นับไป23 24 25 26 27 28 29ประมาณ8วันจริงๆทำจริงๆก็ วันทำจริงๆก็น่าจะ5วันนะฮะ5วัน แล้วกับงานที่มันค่อนข้างจะใหญ่ ก็เลยไม่รู้ว่า มันจะจบไหมแต่น่าจะจบนะฮะ เดี๋ยวรอทีมงานอีกชุดหนึ่งที่เขา กำลังทำที่นู่นอยู่ นะฮะ วันนี้ก็จะพาทีมงานไปนู่นไปนี่นี่หน่วย นะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นการทำงาน โอ้สถาพรงานเยอะเนาะ <laughs> ก็ทำอันนี้ ทำบุญนะฮะทำแล้วได้บุญด้วย นะครับงานทุกสิ่งทุกอย่างได้บุญ นะฮะ ถ้าเราไปมัวแต่มองเรื่องเงินอย่างเดียวมันไม่จบนะฮะ เอาบุญด้วย นะฮะปัจจัยมีแค่ไหนอยากจะทำยังไงสถาพรจัดไปนะ จัดไปก็โอเค จัดได้เลย เดี๋ยวจะทำอะไรนะสถาพรเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับให้เริ่มต้นการทำงานก่อน คุยมากก็ไม่ดี <laughs> บางเรื่องบางอย่างนะครับคุยมากก็ไม่ดีนะฮะผู้ฟังครับให้การกระทำเป็นเรื่องพิสูจน์ว่าเราจะทำโอเคไหม นะฮะ บางเรื่องบางอย่างเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้ มันแม่นบ่น้อ <laughs> บางเรื่องบางอย่างก็โอ้ มันใช่ไหมนะนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองทำดู นะครับเรื่องราวต่างๆก็จะได้ค่อยๆขยับขยายกันไป ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะฮะพูดกำกรวมไปท่านผู้ฟังก็คิดละเดะเนี่ย คิดอย่าไปต้องไม่ต้องคิดนะฮะเดี๋ยวก็บอกกันนะฮะ ก็บอกกันน่าจะวันสองวันจะได้บอกให้เริ่มต้นการทำงานได้ก่อน นะฮะใครที่อยากจะร่วมบุญด้วยก็เรียนเชิญ นะฮะอันนี้ไม่ได้รับบริจาคหรืออะไรนะครับ แต่ด้วยสายธรรม คือในส่วนที่เหลือคืนหมดนะฮะไม่เก็บไว้สักบาทสักสลึง จะคืนหมดเลยนะฮะขอแค่ เคลียร์เรื่องของงานให้จบ เนี่ยเห็นไหม ความตั้งใจคุยกับทีมงานเมื่อวานนะครับ นะฮะบอกว่า ได้มาเท่าไหร่เคลียร์ให้ชัดเจน ได้มาเท่าไหร่ เคลียร์ให้จบแล้วหลังจากนั้นคืนไป นะฮะอย่าเป็นอะไรที่มันติดค้างคาใจเราอยู่ นะฮะบริหารจัดการให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเหลือก็คืน ไม่พอเราก็ออกเองก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย นะฮะเรื่องแค่นี้ง่ายๆนะคิดอะไรมากมาย ไม่ตาย ก็หาใหม่ แค่นั้นเอง ชีวิตของคนเรา <laughs> ป้าที่เราคิดง่ายนะแต่มันง่ายอะทุกฟังครับไม่รู้จะคิดด้วยทำไมเมื่อคืนนี้ก็นอนไม่หลับตอนตีหนึ่ง ลุกขึ้นมานั่งคิด นอนคิดดิมันนั่งไม่ได้ดินอนคิด เอาเราจะวางแผนไงพอสักตีสามโอเคจบนะฮะสรุปจบละ เนี่ยต้องทำแบบนี้แบบนี้ นะโดยการเริ่มต้นตามการทำงานในวันนี้เลย เราจะทำอะไรเราก็จะได้เริ่มต้นทำงานทีมงานอีกชุดหนึ่งก็ทำไปชุดหนึ่งก็จะอยู่ที่นี่ ชุดนี้ก็มีผมกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรการวางแผนงานการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผู้ฟังครับถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยมันง่าย นะฮะทำด้วยใจบริสุทธิ์ ทำด้วยความมุ่งมั่นนะครับ อย่าไปเขว การทำอะไรแล้วแต่เหมือนเราในเรื่องของการปฏิบัติ ธรรมนี่แหละ ถ้าเราเขวไปไม่ถึง ถ้าเราท้อเราจะไม่มีความสุข นะฮะให้ลุยมันสุดๆใคร ข้างๆทางใครจะว่ายังไงอย่าไปคิดอะไรมาก มุ่งมั่นให้ถึงจุดเราที่เราต้องการ มุ่งมั่นไปจุดที่เรา ที่เรามีวางแผนไว้ว่าเราจะทำ ถ้าไปมัวแต่ซ้ายทีขวาทีคุณไม่ได้ทำงาน คุณไม่ได้ทำงานเลย เพราะฉะนั้นครับ เราก็ต้องทำนะ โอ้คุยสถาพรมันนี่มีสาระเนี่ย <laughs> มันเป็นแนวคิดการทำงานครับผู้ฟังครับถ้าเรามุ่งมั่นแล้ว นะฮะให้รีบทำ รีบทำตั้งใจ มุ่งมั่นตั้งใจทำตามจนสุดความรู้ความสามารถนั่นแหละ แล้วสถาพรคิดว่าจะพลาดไหมจริงๆผมไม่น่าพลาดนะฮะเพราะผม ประสบการณ์ในเรื่องของพวกนี้เยอะนะฮะ รู้อะไรก่อนทำควรทำก่อนรู้อะไรควรทำหลัง นะฮะนี่คือประสบการณ์เขาเรียกวัยวุฒิ วัยที่มาจากการทำงาน นะฮะวัยที่เจริญเติบโตมาอายุขนาดนี้ความนิ่งความไรเริ่มมีเยอะแล้ว จากเมื่อก่อนนะฮะเป็นผู้รับเหมาที่ โอ้ไฟแรง เหมางานตั้งแต่อายุ26ปีนะครับงานครั้งแรกเนี่ย ไม่มีเงินทุนในมือเลยนะ ฮะ 1,800,000นะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะ 1,800,000 บาท เป็นงานที่ต้องวัดใจนะฮะเจ๊งเป็นเจ๊ง <laughs> แต่ไม่เจ๊งเลยฮะเพราะเรารู้ว่าเราทำได้นะครับ พอเรารู้เราทำได้ปั๊บเราก็ เริ่มบริหารจัดการก็รอดมาได้จนทุกวันนี้เจ๊งมั่งหลังจากนั้นก็เจ๊งมั่ง ขาดทุนมั่งกำไรมั่งขาดทุนมั่งกำไรมั่งจนมาถึงจุดหนึ่งฮะเราก็คิดว่าโอ้เราพอละนะฮะ เขาให้เราแค่นี้ทำให้ตายก็ได้แค่นี้ นี่เห็นไหมท่านผู้ฟังครับเนี่ยทำให้ตายก็ได้แค่นี้ หันกลับมาดูตัวเองโอ้เราจะทำไปตายเปล่าๆดิ เครียดไปตายเปล่าๆดิความดันก็ขึ้นทะลึ่นทะลึ่นทะลึ่นนะฮะ ย้อนกลับมานะครับมองในเรื่องของธรรมะนะฮะมองกลับมาในเรื่องของศาสนา ว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไร นะฮะ เกิดมาใช้ชีวิตให้มีความสุขถูกต้องนะฮะ เกิดมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเราและผู้อื่นถูกต้องครับเกิดมาเพื่อจะลงพระพุทธศาสนาให้ยืนหยัดต่อไปถูกต้องครับ เนี่ย พอได้อย่างนี้ปั๊บก็เริ่มกลับมา ทีนี้โชคดีนะครับ ได้หลวงพ่ออานนท์อภิชาโตท่านสอน นะฮะหลวงพ่อท่านก็สอน นี่ก็สอนธรรมะเหมือนท่านผู้ฟังแหละครับตอนเย็นก็ฟังแล้วก็นำมาปฏิบัติ บางวันก็ไม่ได้ฟังก็จะฟังทุกวันก็จะหาว่าตอแหลอีกแหละมุสาอีกแหละเนาะ ก็ไม่ได้ฟังทุกวันบางวันฟัง แล้วก็จับใจความว่าหลวงพ่อเปิดประเด็นอะไรไว้ แล้วก็นำมาปฏิบัติ อันไหนที่ปฏิบัติได้ทันทีปฏิบัติอันไหนที่ปฏิบัติยังไม่ได้ทันทีก็ไว้ก่อน ค่อยๆปฏิบัติ ขั้นแรกนะครับฟังครับเริ่ม เคลียร์ในเรื่องของหนี้ก่อนนะฮะ ถ้าเราไม่รับเหมาเหมือนเดิมแล้ว เงินที่ได้มารีบเคลียร์หนี้ ให้มันถึง มันเหลือเท่าไหร่จะได้รู้นะเคลียร์ บัตรเครดิต10กว่าใบ จ่ายไปเดือนนี้ตัดใบนี้ออกไปจ่ายให้หมดเลยนะแล้วก็ยกเลิกเลย นะไปที่ธนาคารทีละใบทีละใบทีละใบออกไป เงินหมดไม่เป็นไรเงินไม่มีในบัญชีไม่เป็นไรนะฮะขอให้มีรายได้มาแล้วก็ตัดออกไปตัดออกไป ตัดจนบัตรเครดิตไม่มีสักใบเลิกใช้นะ ธนาคารก็บอกว่าคุณสถาพร ไม่เก็บไว้สักใบเลยเผื่อฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินแล้วครับไม่อยากมีหนี้ละนะครับ หลังจากนั้นก็งวดรถแต่ละคันนะครับก็เริ่มเคลียร์ นะฮะ เริ่มตัดมา ได้เงินมาตรงนู้นแสนสองแสนก็ไปปิดเลย ไม่เสียดายดอกเบี้ยนี้สถาพรไม่เสียดายฮะไม่เสียดายตรงที่เป็นหนี้มากกว่า ตัดไปตัดไปตัดไปจนรถทุกคันตอนนั้นหมดหนี้นะฮะ เหลือหนี้ OD อีกแหละนะครับ หนี้บ้านหนี้ OD ก็ใช้ไปหมด กลับมายืนอยู่ในจุดเดิม ไม่ใช่จุดเดิมดิจุดเดิมคือเป็นจุดที่เราไม่มีอะไร กลับมาจุดตรงที่ว่าเราเหมือนกับธุรกิจไม่มีละนะครับก็เริ่มไม่มีหนี้ ก็เริ่มไปนะฮะบ้านหมดอะไรหมดนะฮะทุกหนี้ก็เริ่มสลัดไป เริ่มมีความสุขนะครับไม่เป็นหนี้นั่นแหละคือไม่จนใครเชื่อพ่อฟ้าภูมิพลคนนั้นแหละคนมีบุญ หลวงพ่อนรพิชาโตท่านสอนโอ้ยนะเริ่มมีความสุข การไม่เป็นหนี้มันสุขอย่างนี้นี่เองเนาะนะฮะทำได้ก็พอได้ได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น นะฮะ ก็ยัง พอเริ่มมีความสุขปั๊บนะครับฟังครับก็มีความสุขยิ่งไปอีกนะฮะถ้าพอเราพร้อมเราผมก็ไปซื้อรถมาอีกคันหนึ่งพร้อมรถไม่พอใช้ พอน้องอีกคนหนึ่งเขาต้องใช้ไปมหาลัยก็ต้องเอาอีกคันหนึ่งซื้ออีกคันหนึ่ง ก็ยังไม่เดือดร้อนนะฮะ นั่นแหละคือความพอเพียงครับความพอเพียงไม่ใช่ว่าเราจะต้องหยุดทำทุกอย่าง หันกลับมาพึ่งตนเองให้มากที่สุด นะฮะหันกลับมาเพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยได้รู้ว่าโอ้ชีวิตนี้ของเราเนี่ยเราอยู่แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ มีกินทุกวัน นะครับได้มีงานทำทุกวันมีสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจที่ดี นะ มันมีความสุขแล้วเด็ นะฮะ วันนั้นก็ไปเจอขออนุญาตพูดถึงพี่ผินเด้อ <laughs> พี่ผินแฟบกระโทก ท่านเป็นข้าราชการเออรี่นะครับ โอ้ยนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงครับพี่ผินครับนั่นแหละความสุขที่แท้จริงเลยพี่ผินเด้อ นะฮะ เห็นแล้วนี่อิจฉาเลย นะอิจฉาตกเย็นมาเนี่ยท่านมี เพื่อนรักนะครับพี่จ๋า นั่งอยู่ข้างๆนั่งจิบกันไปก็คุยกันไป นะฮะ มึนไปก็นอน <laughs> ยุให้เขาดื่มเหรอสถาพรไม่ใช่ค่ะนั่นคือความสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงคือคนบุญนะครับทำแล้วทำอะไรแล้วมีความสุขในบุญ นะฮะ อันนั้นก็เป็นบุญนะครับเป็นบุญ ไม่ใช่ว่า เราทำไม่ดีแต่จริงๆถ้าเรา อยู่ในสังคมแบบนั้นก็ต้องแบบนั้นนะฮะเรามีเพื่อนสองคนเราจะตกเย็นมาแล้วก็หากิจกรรม นั่งคุยกันนะครับบางทีไอเดียดีๆมันเกิดจากการนั่งคุยกันนะ ฮะทำนู่นทำนี่นะครับแต่ผมคนหนึ่งครับไม่มีเวลานั่งหาไอเดีย เพราะว่าที่ทำทุกวันนี้ก็เหนื่อยนะ <laughs> นั่นแหละครับก็เมื่อวานนี้ก็ไปส่งผลิตภัณฑ์ นะฮะไปส่งผลิตภัณฑ์หลายๆพื้นที่เลย นะฮะก็ไปส่งโอ้โหนะครับคุณยายสายทองนะครับคุณยายอะไรนะ โอ้ยขออนุญาตจริงๆคุณยายผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเนาะนะฮะหรือลืมนั่นแหละ นะครับที่ท่าตะเคียนด้วยคุณยายท่านก็น่ารักมากเลย ที่ท่าตะเคียนหมู่13นะฮะ นะครับ นามสกุลท่านอะไรฮะกระโทกกระโทกนะ <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับ ก็ไปคุณยายบอกคุณยายมองไม่เห็นนะฮะเหมือนกับคุณยายตาบอดนั่นแหละหรือเห็นจางๆก็ไม่ทราบนะ ท่านก็อยาก อุดหนุนสถาพรนะฮะ อุดหนุนสถาพร ก็ไปเจอจนได้นะครับสถาพรก็ขอบพระคุณนะครับกับน้ำใจไมตรีของคุณยาย ซื้อผลิตภัณฑ์วีรูทีนไปทาน ก็อยากลองทานนะสถาพรสถาพรพูดอยู่ แล้วก็สั่งผลิตภัณฑ์ ของคุณสำริดไปด้วยพ่วงไปด้วย นะครับสถาพรก็ต้องกราบขอบพระคุณเลย เมื่อวานนี้ขอกราบขอบคุณคุณพ่อทันแสนกิ่งด้วยนะครับนะฮะในเรื่องของผลิตภัณฑ์วีรูทีนคุณพ่อทันนี่ท่านบอกว่าดีกว่าไม่ทานเดชสถาพรว่ะ ท่านทานบ่อยประจำนะครับประจำนั่นแหละ มันก็ดีกว่าไม่กินนะสถาพรนะถ้าไม่กินเนี่ยโอ้ยแสบหูแสบตาเคยหยุดกินไปพักหนึ่ง นะฮะ มันไม่ไหวเลย เอาแค่ประคองให้มันไม่นั่นเนาะ ไม่แสบหูแสบตาไม่มองเห็นให้มันชัดเหมือนเดิมมันคงไม่ชัดแล้ว เนาะแต่ถ้าให้มันแบบไม่แย่ลงกว่าเก่าหรือให้มันดีขึ้นมาหน่อยโอเคอยู่ นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับผู้ฟังครับนะสถาพรก็ทาน ผลิตภัณฑ์เพื่อดวงตาเนี่ยสถาพรทานนะ ทานทุกวันด้วยนะครับเพราะว่าด้วยรู้เลยว่า ตัวเองพอ อายุมากขึ้นหรือเขาเรียกวัยวุฒินั่นแหละฮะ การมองเห็นอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเหมือนกัน ก็เลยเริ่มทานนะฮะเริ่มทานจนทุกวันนะทานโอ้อย่าว่าทุกวันเลยเดี๋ยวโกหกอีกแหละเกือบทุกวันวันไหนลืมก็ไม่ทานนะฮะ คือเหนื่อย เหนื่อยเสร็จก็อาบน้ำปั๊บก็ ดูทีวีแป๊บนึงก็หลับไปเลยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่ได้ทานแต่ถ้าส่วนมากเนี่ยผมจะทานก็คืออาบน้ำเสร็จปั๊บผมก็เดินมาทานผลิตภัณฑ์เพื่อดวงตานี่แหละ นะครับทานเสร็จก็ มาดูโทรทีวีนิดนึงก็หลับ โอ้หลับง่ายไหมสถาพรคนสถาพรเนี่ย จ <laughs> ริงๆว่าหลับง่ายก็ง่ายถ้าไม่มีเรื่องคิดอะไรก็หลับง่ายนะฮะยาว แต่ถ้ามีเรื่องคิดก็จะสะดุ้งขึ้นมาหน่อยนึงแหละมาคิดเรื่องงาน ก็เป็นธรรมชาตินะฮะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ นะฮะเมื่อมีปัญหาเราก็เริ่มนอนไม่หลับหลายๆคนเคยนอนไม่หลับจากเรื่องงานไหม จากการเป็นหนี้นะฮะโอ้พรุ่งนี้แล้วนะครับเราไม่มีเงินใช้หนี้เขาจะทำยังไงดีไม่ต้องทำอะไรครับปล่อยมันตามสภาพไปมันจะทวงก็ทวงนะถ้ามันโทรศัพท์มาทวงก็ปิดโทรศัพท์ทิ้งโยนซิมหักซิมทิ้งเลยนะไม่ให้มันติดต่อไม่ได้มันเครียดอยู่งั้นแหละให้มันโทรไปงั้นแหละนะฮะ มีเงินก็ไปใช้มันไม่มีก็ ให้มันทวงไปงั้นแหละไม่ใช่ว่าจะบอกให้หนีหนี้นะครับแต่เมื่อมันสุดโสจริงๆต้องทำแบบนั้น นะฮะทำแบบนั้นเลยแต่ถ้าบอลเคยทำไหมไม่เคย นะฮะผมก็จะถูกรู้ทุกกลางผมก็จะบอกตรงๆนะฮะบอกตรงๆแต่ถ้าบอกตรงๆปั๊บเนี่ยอย่างโทรศัพท์ผมเนี่ยมันใช้ตลอดนะครับ บอกตรงมันก็โทรทวงอยู่งั้นแหละ ทุกการโทรทวงนะฮะเมื่อก่อนนี่งวดรถนะ ทุกการโทรทวงคือ200หากินง่ายกว่าฉันอีก <laughs> นะเป็นค่าปรับ ค่าโทรโอ้โหหากินง่ายกว่าฉันนะ แกโทรทีหนึ่ง200โทรหนึ่ง200โทร3ครั้ง900โทร5ครั้ง6ครั้ง 1,500 แกหากินง่ายโพดถ้าแกโทรวันละครั้งวันละครั้งวันละครั้งนี่ฉันต้องเสียเดือนหนึ่ง 6,000 เลยดิ มันเป็นมีความรู้สึกว่า มันเอาเปรียบนะฮะคุณโทรเนี่ยไม่กี่บาทแต่คุณคิดค่าโทรนะค่าทวงถาม200บาท โอ้โห ผมก็ยังงึดใจอยู่เนี่ยงึดใจ เพราะฉะนั้นครับจะตัดปัญหานี้ไปคือการไม่เป็นหนี้ละไม่อยากได้ละไม่อยากได้ ไม่อยากได้ไม่อยากมี นะฮะไม่อยากได้ไม่อยากมี คือถ้ามีแล้วเดือดร้อนไม่มีดีกว่า ถ้าทำแล้วไม่มีความสุขไม่ทำพอนะฮะอยู่แบบมูมูมีเมียนี่แหละ มันใครจะบอกว่ามัน จะไม่ดัง ใครที่มันบอกว่า โอ้ยไม่มีใครรู้จักช่างมันเอาแค่นี้เอาชีวิตของเราให้มีความสุขก็พอ นะฮะ โอ้ยสถาพรเอ้ยมันไม่ดังดอกอย่างเกณฑ์อ่ะ ร้องเพลงก็เปียดเปียดปาดปาดวะ ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไรก็เอาได้เท่าที่ได้เนาะ นะทำดี ดีที่สุดไม่มี แย่ที่สุดก็ไม่มีเอาพอทำได้ในชีวิตผมนะ <laughs> ชั่วไม่มีดีไม่ปรากฏนะฮะก็ประมาณนั้นแต่ดีที่ได้ลองทำนะฮะดีที่ได้ลองทำอย่างเช่นการจัดรายการวิทยุเช่นกันนะครับผู้ฟังครับเนี่ยเป็นอาชีพผมเลย เป็นความรู้สึกดีๆที่ผมรักมากนะครับการเป็นนักจัดรายการวิทยุเนี่ย คืออยากจะพูดอะไรนะครับอยากจะสื่อสารอะไรอยากจะสรรหาอะไรมาเล่าท่านผู้ฟัง ก็สรรหาไป นะฮะเจออะไรนะครับผู้ฟังครับก็มาเล่าสู่กันฟัง นะ มันก็คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ฟัง นะฮะ ได้คิดได้วิเคราะห์ได้แยกแยะนะฮะ ตัวเราเองนะครับผู้ฟังครับโอ้ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กก็อยากจะโตเป็นหนุ่มอยากจะเที่ยวอยากจะไปนู่นไปนี่ นะฮะ พอเริ่ม เป็นวัยทำงานนะครับ วัยทำงานก็อยากทำงานมีเงินมีทองนะมีจุดหมายหมดเลย พอเริ่มอายุมากขึ้นนะครับโอ้สิ่งที่มองเห็น ในเรื่องของศาสนานะครับ นะฮะ จะจรรโลงศาสนานี้ไว้ให้ลูกหลานเรายังไงดี เนี่ย ก็คิดนะครับคิด อ่ะสิ่งหนึ่งก็คือปฏิบัติให้เขาเห็น ว่าศาสนาช่วยยังไง นะฮะการปฏิบัติเป็นยังไง ก็โอเคนะฮะทำได้แค่ไหนคือแค่นั้น นะไม่มีอะไรมากมายศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะ ครับผมท่องเลยนะครับแล้วก็ได้ยินด้วยครับ นะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทย นะฮะแล้วศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งวิทยาศาสตร์ ศาสนาพุทธเป็นศาสนา เขาเรียกว่าอะไรสันติภาพของโลกนะครับองค์การยูเนสโกให้การรองรับ นะฮะ เห็นไหมท่านผู้ฟังครับศาสนาดีขนาดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจงภูมิใจเถอะนะครับนะฮะเรามีศาสนาพุทธที่มีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ 2,514 ปีแล้วครับเป็นวิทยาศาสตร์อยู่เลย นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นทันว่าโทมัสอันวาเอดิสัน นะครับ แล้วก็โรเบิร์ตไอน์สไตน์นับถือพุทธทั้งนั้นเลย ภูมิใจนะฮะที่ คนเก่งๆได้นับถือศาสนาพุทธนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งฮะที่สถาพรเองภาคภูมิใจ แล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับภาคภูมิใจด้วยกันเด้อนะครับว่าเราโอ้ยโชคดีแล้วนะฮะเราได้อยู่ ในประเทศไทยที่มีศาสนาพุทธเบ่งบานจริงๆถ้ามองในเรื่องของศาสนาพุทธเนี่ย เราสู้พม่าลาว เขมรไม่ได้นะในเรื่องของศาสนาพุทธนะ ที่นั่นเขาปฏิบัติหนักกว่าเราเยอะนะครับดีกว่าเรา บอกตรงๆเนาะอย่าไปว่าอ้อมค้อมนะฮะจากที่ผมมองดูแล้วก็ศึกษาแล้วก็เห็น นะครับเราต้องยอมรับนะครับ เวลาเข้าไปวัดนะครับพวก ผู้หญิง เขาแต่งชุดนี่สวยมาก นะครับเห็นตามรูปเห็นตามคำบอกเล่านะครับรู้ตามคำบอกเล่าแล้วเห็นตามรูปภาพเวลาเข้าไปวัดกันนี่โอ้ เจียมตัวมากนะครับสวยงามนะฮะเราเมื่อก่อนนี้ตอนผมเป็นเด็กเช่นกันนะครับผมใครไปวัดนี้ต้องแต่งตัวสวยนะครับ ปีชุดนี้เราก็ต้องแต่งตัวสวยเช่นกันนะครับขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกๆกำลังใจครับวันนี้ก็ขอบคุณไปกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางนะครับใครจะสั่งผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวีลูทีนเพชรดีนะฮะเป่าชุนลู่นะฮะสพรรอไปส่งครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับรักเร่ถึงเหมือนเดิมครับสวัสดีครับเดิมครับสวัสดีครับเดิมครับสวัสดีครับ